หนุ่มอ๊อฟ ชนะพลจบรัก สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ วิวาห์ล่มจบรัก สิบ ปี อ๊อฟ ชนะพลเลิกกับแฟนสาวนอกวงการค่ะ สำหรับพระเอกหนุ่มอ๊อฟ ชนะพลที่ก่อนหน้านี้เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามีแผนจะแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ อย่างลูกพีชศศิยาดวงมหาสอนซึ่งทำให้เรานั้นดีใจไปตามๆกันกับเขาละค่ะ เพราะคบหาดูใจกันมานานมากกว่า สิบ ปี แต่ล่าสุดนี้หนุ่มอ๊อฟออกมาเปิดใจแล้วล่ะค่ะว่ายุติแผนวิวาห์พร้อมกับปรับสถานะลงเหลือแค่คำว่าเพื่อนเท่านั้น ซึ่งทั้งคู่ทำให้มีเวลาเจอกันน้อยมากแล้วค่ะ คุยกันน้อยลง เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน สามารถคุยเรื่องงานกันได้ ยังคงปรึกษาในเรื่องของงานกันได้ ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน คุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ แม่เรียกได้ว่าเป็นเพราะว่าเวลาไม่ตรงกัน ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของมือที่สามแต่อย่างใดโดยหนุ่มอ๊อฟเองก็เปิดเผยแบบชัดเจนว่าปรับสถานะลง เหลือทำหน้าที่เป็นแค่คนคอยปรึกษาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นค่ะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ